จากก่อนหน้านี้ที่ผมเพิ่งทำคลิปขึ้น Supreme ไปนะครับผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแล้วก็ขอบคุณมากจริงก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับเชียร์ให้ผมเนี่ยดันไปต่อ100ดาวนะครับและตอนนี้เนี่ยผมก็ดันด้นมาจนถึง79ดาวแล้วครับอีก1ดาวเนี่ยเราก็จะขึ้น80ดาวแล้วนะและส่วนใหญ่นะครับพวกดาวพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นดาวอาถรรพ์เสมอนะมาดูกันคลิปนี้เนี่ยผมจะรอดตานี้ไปได้หรือเปล่าฮะเข้าสู่ช่วงแบนตัวครับมาถึงฝั่งนู้นก็เปิดแบนปลาฉลามมาก่อนเลยครับทีมเราก็แบนซินเทียไปต่างฝ่ายต่างแบนตัวป่าทั้งคู่เลยนะแล้วฝั่งนู้นก็แบนเพิ่มเป็นเอลสุมาครับทีมเราก็แบนส่วนไปเป็นคีล่าทีมเรานี่แบนตัวป่า2ตัวเลยนะฝั่งนู้นก็แบนโกวาล่าต่อครับแล้วตัวสุดท้ายทีมเราก็แบนเป็นแอนเน็ตฮะตอนนี้เนี่ยมีตัว carry เก่งๆหลุดหลายตัวเลยนะอย่างเช่นไฮเตะแวนแล้วก็พวกคาเฟนี่อะไรพวกนี้นะทีมเราเนี่ยตอนแรกตั้งใจจะหยิบเป็นฮายานะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้รีบกดเลยเพื่อนนะรอดูก่อนว่าเพื่อนมันจะเปลี่ยนเป็นแวนหรือเปล่าเพราะผมแอบเชียร์แวนมากกว่านะและสุดท้ายครับเพื่อนเราก็เห็นตรงกับเราหยิบแวนมาครับหลังจากนั้นครับทีมนู้นก็เปิดเป็นโตโร่กับไฮโน่มาฮะเป็นตัว meta 2ตัวเลยนะช่วงนี้นี่เห็นบ่อยมากแล้วก็ถึงตา mage เราเลือกบ้างครับตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเลือกเป็นบอนนี่นะแต่ก็ยังดูลังเลอยู่ครับตรงนี้ผมก็รอเพื่อนขอมานะแต่เพื่อนเราขอเป็นมาหลอกมาครับตรงนี้ผมว่ามาหลอกมันยังไม่ค่อย work นะผมเลยหยิบมาก่อนเลยแล้วกันนะให้เพื่อนมันคิดอีกทีครับแล้ว mage ทีมเราสรุปแล้วก็เปลี่ยนเป็นทูเลนนะฮะแล้วผมก็พิมพ์บอกเพื่อนนะว่ามาหลอกอย่าเลยเพื่อนเอาเป็นตีมี่ดีกว่าแล้วผลสุดท้ายแล้วเพื่อนก็เปลี่ยนมาเป็นตีมี่จริงๆฮะโอเคค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยถ้ามาหลอกมานี่น่าจะแย่ครับนั่นแหละฮะรูปตัวเกมทั้ง2ทีมประมาณนี้ครับตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมจะเน้น carry ฝั่งนู้นให้ได้นะครับเพื่อเรามันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะนั่นแหละฮะไปเริ่มลุยกันเลยมาดูกันว่าผมจะคว้าดาวที่80ได้หรือเปล่าฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับ Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม RoV ได้ราคาถูกปลอดภัยหากใครที่สนใจสามารถเติมผ่านเว็บหรือ add ไลน์ @golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะนะครับมาถึงเปิดมาผมก็ไปยืนซุ่มอยู่ในพุ่มครับแล้วก็รอดูว่าจะมีใครมาจ้าเอหรือเปล่าเพราะตัวนี้แม่งชอบมีคนมาซ้อนตั้งแต่ต้นเกมครับแต่หลังจากที่ยืนอยู่สักพักใหญ่เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่มีใครมาซ้อนนะผมก็เลยออกไปเคลียร์ creep ครับตรงนี้ดวงดีด้วย creep ฝั่งนู้นเนี่ยเดินมากองกันถึง3ตัวนะผมเลยเคลียร์ง่ายกว่าครับตีตอดฉี่ไปหลายทีพี่แกเนี่ยหายไปครึ่งหลอดเลยนะด้วยความที่ตัวเรามี true damage ด้วยครับเลยแรงจัดเลยฮะตรงนี้ครับอยู่ดีฉี่ฝั่งนู้นก็นึกคึกอะไรไม่รู้อยู่ดี flicker skill หนึ่งมาหาครับมาทรงนี้นี่แม่งมีคนมาซ้อนชัวร์ผมก็พยายามกัดฟันสู้ส่วนครับนาคอสแม่งก็โผล่มาจริงแล้วปาดคอกูล่วงไป1ตัวฮะแต่อย่างดีที่เรายังเก็บฉี่มาได้ถือว่าแลกกันไป 1-1 ฮะนาคอสมาหาเราแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องจบล่างแน่นอนนะผมก็เลยพิมพ์บอกเพื่อนไปหน่อยครับข้อมูลเล็กๆน้อยๆก็สำคัญนะพิมพ์บอกเสร็จแล้วก็กลับมาตี creep ดันเลนกันต่อครับตรงนี้เราก็เจอกับฉี่ 1-1 เหมือนเดิมนะตรงนี้นี่ต่างยืนหมุนไปหมุนมาดูเชิงกันอยู่นะครับผมก็พยายามจะปา skill 2ให้โดนเอาแล้วนี่ปา2เกี่ยวโดนครับได้พุ่งต่อไป1ทีเอายังไงครับฉี่ตัวนี้เหมือนมันจะกลัวเราหน่อยๆด้วยนะดูจากที่มันเล่นดู skill 2วอลขาดเรามันค่อนข้างดีนะเพราะ cooldown ค่อนข้างไวครับตรงนี้ผมเล็งโดนอีก1ทีแล้ว2-1ไป1ทีครับติดกับ passive พลังแฝงด้วยอะไรด้วยหายไปเกือบหมดหลอดครับแรงจัดตรงนี้ผม4ก่อนครับพอ4ก่อนก็ได้ช่วยเพื่อนก่อนตรงนี้แถวมังกรนี่กำลังมีประเด็นกันเลยนะครับแล้วป่าเราโดนเปิดไปก่อน1ตัว แต่ป่าฝั่งนู้นก็ตายไปด้วยเช่นกันครับมาแผ่นนี้ครับไม่จำเป็นต้องส่องให้โดนสามารถตีเข้าไปเล่นได้เลยครับแรงเหมือนกันตรงนี้วิ่งไล่หวดครับเน้นฮายาเตะเข้าไว้ตัวนี้อย่าให้มันเกิดครับพอมันเกิดแล้วทีมเรามันจะเล่นยากฮะ flicker ไปไล่หวดต่อเก็บงานไปหนึ่งตัวครับแนวหลังครับเพื่อเรายังยืนรับ damage ให้อยู่ผมพยายามจะปาส่องโดนครับแต่ตรงนี้ติดขี้เกียจครับไม่ได้กดเล็งกดปาว่าวโชว์ไปหนึ่งทีแต่ไม่เป็นไรครับพยายามยังวิ่งไล่ต่อและนี่ครับเอามีดเกาหลังล่วงไปอีกหนึ่งแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะจบนะครับแต่ยังไม่จบยังมีฉี่มาเติมอยู่ฝั่งนู้นนี่ก็ยังวิ่งเข้ามาเล่นกันเรื่อยๆครับตรงนี้ทีมเราไม่ไหวแล้วแวนโดนเก็บไปอีกหนึ่งครับตรงนี้บอกตรงๆผมเองก็หมดมุกครับไม่เหลือ skill อะไรให้เล่นโตโลนี่แม่งฮาวจัด flicker มาเล่นในป้อมครับตรงนี้ครับก็พยายามยื้อเต็มที่นะแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวครับยังดีนะที่โตโลฝั่งนู้นก็ยังตายไปแล้วทีนี้เพื่อนเรายังคงกัดฟันเล่นอยู่พยายามจะเดินกลับครับแต่โดนฉี่ฝั่งนู้นมาดักผิดท้ายอีกทีตายตามกูมาอีกตัวครับเพื่อนตรงนี้ fight ก็นานจัดจนเอเลนดอร์นี่กลับมาเกิดใหม่ครับตรงนี้ยังสวยนะครับที่เพื่อนเราเกิดมาแล้วมาเก็บงานฝั่งนู้นให้แลกกันนัวจัดครับ fight นี้หลังจากนั้นครับผมก็กลับมาเล่นของเราต่อตามปกติตรงนี้ก็เคลียร์ไปครับแล้วก็มาจะเอเจอหน้ากับน้องฉีเช่นเคยนี่เนี่ยผมเคลียร์เสร็จผมก็มายืนดักพุ่มตรงนี้นะแล้วพี่แกก็เหมือนจะไม่เห็นด้วยนะผมเลยปักพี่แก 2-1 ไปหนึ่งทีแล้ว ulti combo ไล่ลำไปครับตรงนี้พี่แกพยายามสู้สวนตรงนี้ผมมั่นใจมากเลยนะครับว่าจะเก็บพี่แกได้เลยวิ่งเข้าไปลำต่อในป้อมครับแต่ช็อตนี้ฉี่แม่งเอลดีจัดจุกไปจุกมาเชี่ยเลือดมึงเหลืออยู่ติ่งหนึ่งรอดไปได้แล้วกูตายเฉยเลยครับช็อตนี้เฮียนั่นแหละฮะหลังจากช้ำใจเลนบนมาตรงนี้อยู่ดีกลางฝั่งโดนก็ลงเฉยเลยครับผมก็ตีฟรีกับทูเลนเลยครับตรงนี้ช่วยกันตีกันอยู่2คนครับแล้วนาคอสฝั่งโดนครับก็พยายามที่จะมากันป้อมสไลด์ตัวมาสไลด์ใส่ creep อีกหนึ่งทีแล้วอยู่ฝั่งโน้นก็โถมมาเลนกลางหลายตัวจัดตรงนี้ผมมันตีพยายามจะวิ่งหนีดีดออกมาครับแล้วดูเหมือนเรา2คนจะรอดออกมาได้ครับถึงจะหวาดเสียวหน่อยก็เถอะนั่นแหละหลังจากกลับไปเติมเลือดครับก็ขึ้นมาพยายามจะยำบนต่อเมื่อกี้แม่งทำมาเยอะครับแต่ได้เลยครับอยู่ๆนาคอสฝั่งนู้นก็พุ่งมาอย่างไววิ่งไปสวบทูเลนกูหายไปได้พริบตาเชี่ยแม่งมันประสานงานกันดีเกินผมว่ามันน่าจะมาด้วยกันครับไอ้2ตัวนี้ไม่เป็นไรครับผมไปตามพวกมาใหม่อีกคนเอเลนดอร์ตัวแบกทีมเราเลยฮะตรงนี้ผมฝากป่าให้จัดการเลนบนทีครับเพราะผมจะลงไปช่วยเลนล่างแต่ไงมาทีครับเหมือนป่าเราก็จะโดนฝั่งนู้นเหมือนกันผมเลยวิ่งกลับมาช่วยครับพยายามเปิดตีลำพี่แกไปแล้วช็อตนี้ครับกดแข่งกันนัวๆจนสุดท้ายครับเราก็เก็บฉีฝั่งนู้นมาได้แล้วผมก็เด็ดป้อมฝั่งนู้นมาด้วยอีกหนึ่งแล้วเหมือนเลนล่างเราจะโดนยับเลยนะครับตรงนี้ผมรีบ warp ไปหาเพื่อที่จะช่วยพอโผล่มาครับก็จะเอกกับไฮโน่พอดีผมเลยเสิร์ฟพี่แก 2-1 สวดกลับบ้านไป1ตัวฮะและตรงนี้ผมดันเลนต่อเลยครับได้ป้อมมาถึง2ป้อมเลยทั้งบนทั้งล่างจากนั้นครับก็เหมือนจะมีประเด็นกันต่ออีกแล้วตรงนี้ผมก็เล็ง target ไปที่ carry เช่นเคยครับเปิด ulti ไปแล้ว flicker ไปหายำกระหม่อมพยายามไล่ไฮเตะต่อครับแล้วนี่แรงจัดฟันฉับไปอีกทีเป็นลมลมพับตายตามกันไปฮะแล้วฉี่ยังไงครับเหลือเพียงคนเดียวในทีมไอ้นี่แม่งเอลดีครับยืนโยกไปโยกมาแหมเสียดายแม่งรอดไปได้ครับผมทำอะไรต่อไม่ได้เลยเต้นเต้นเต้นไปฮะเลนกลางครับเพื่อเรายังนัวต่อแวนซอยยับครับเก็บฝั่งนู้นมาได้อีกหนึ่งคือไอ้ฉี่นั่นเองครับตอนแรกแม่งก็รอดไปได้อยู่แล้วเชียววนไปโดนแวนฆ่าจนได้ฮะแล้วนี่ ulti ผมมาครับต้องวิ่งไปเล่นหน่อยตรงนี้ target ที่แฮเตะเหมือนเดิมครับตรงนี้ฟันชึบ2ชึบโอ้โหแรงจัดว่าขาดตัวนี้มีเคลือบฮาคีครับฟันทีนี่แทบร้องตรงนี้ถึงจะไม่ได้ชีวิตพี่แกแต่ก็ได้ flicker มาก็ถือว่าคุ้มอยู่ฮะและไฮโนนเหมือนจะแค้นผมนะครับวิ่งกระโดดตามสุดปาหอกใส่ผมเกือบตายฮะแต่ยังดีนะครับที่ยังถูถ่ายรอดมาได้นั่นแหละครับปั๊บกลับบ้านต่อและเต้นเต้นเต้นต่ออีกทีฮะนั่นแหละครับหลังจากเต้นเสร็จก็เดินมาพยายามจะขโมย buff แดงฝั่งโน้นนะครับแต่เหมือนฉี่เนี่ยจะรู้เยอะนะครับพยายามจะวิ่งมาไม่ให้เราขโมยตรงนี้ผมก็ยืนวนดูเชิงครับว่าพี่แกจะยังไงหลัง ปา2โดนครับช็อตนี้เลยพุ่งไป2-1แล้วจะเอฝั่งโดน jump scare ครับแม่งอยู่กันเยอะชิบหายตรงนี้ไม่ทันได้ลำครับต้องรีบลงม้าก่อนแล้วพยายามดิ้นรนวิ่งหนีต่อฮะตรงนี้ผมเกือบสวนเอาฉี่มาได้นะแต่พี่แกแม่งก็รอดไปได้ครับและโตโร่นี่แม่งวิ่งดมตูดกูเลยครับแม่งจะเอากูให้ได้ตรงนี้แม่งหมดมุกแล้วไม่เหลือ skill อะไรแล้วครับวิ่งหนีไปแล้วตีมี่ความหวังสุดท้ายพยายามจะวิ่งมาชุบผมครับชุบไปได้ทันนะครับแต่แม่งเสือกตีกูไม่ตายผมพยายามจะหันกลับไปให้มันตีให้ตัวเองตายจะได้เกิดใหม่แต่แม่งก็ไม่ตีกูอีกสรุปกูโดนฝั่งโดนมาเก็บตายคาป้อมไปอีกหนึ่งครับ นั่นแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยทีมเราก็พยายามจะขึ้นป้อมเลนกลางต่อนะครับแล้วก็ได้มานะแต่ว่าไฮโน่ฝั่งโนนี่แม่งยังกวนส้นตีนนะครับกดชุบป้อมมาใหม่ตรงนี้ทีมเราดูท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฝั่งนู้นเนี่ยมันมากันเยอะนะแล้วทีมเราเนี่ยก็เลือด low กันหมดทุกคนเลยนะครับแล้วป่าเราตัวแบบตายไปแล้วด้วยครับ shutdown ตีมี่ก็โดนนาคอสเข้ามาเก็บปาดตูดไปอีกหนึ่งเหลือผมกับแวนเพียง2คนเท่านั้นครับแล้วตรงนี้แวนไม่รู้ไปเดินท่าไหนนะโดนฉี่ไล่ตามมาทันครับเก็บไปอีกหนึ่งเหลือผมคนเดียวแล้วอยู่ดีเพื่อนก็พิมพ์มาครับดูเลือดป้อมดิฮ่าฮ่าฮ่าเฮียป้อมกลางแม่งเลือดเหลือหนึ่งกูจะรู้ว่าโอ้ยไฟนี่แพ้ทีเสียเยอะเหมือนกันครับทีมเราไม่เป็นไรครับเกมยังไม่จบจะเพิ่งนับศพทหารกลับมา reset ตัวเองใหม่ครับผมก็พยายามมาเคลียร์ creep แล้วดันเลนต่อแล้วบังเอิญมาเจอไฮโน่ตรงนี้พอดีเห็นพี่แกไม่มี ulti ครับผมเลยลองเล่นเยอะดูเผื่อจะได้ kill แต่ลำไปลำมา ulti พี่แกก็รีมาพอดีครับพี่แกเลย warp หนีผมไปแบบหน้าด้านๆเฉยเลยฮะตรงนี้เลือดผม low แล้วนะก็ตั้งใจว่าเคลียร์ creep รอบนี้เสร็จเนี่ยผมจะ warp กลับบ้านนะแต่อยู่นาคอสก็โผล่มาพอดีครับผมเลยเดินโยกหลบพี่แกมาแล้วปาสองปักไปโดนครับผมเลยหันไปสวน ulti ลำต่อฮะตรงนี้ผมใส่สุดเหมือนกันนะครับถ้าป่าฝั่งโน้นตายเนี่ยทีมเราจะเล่นง่ายครับตอนนี้ครับนาคอสไม่ได้ออกรองเท้าแน่นอนวิ่งช้าขนาดนี้ผมเลยกดทันหวดเก็บงานไปได้อีกหนึ่งฮะไม่ว่าผมได้เพิ่มเลือดจากการตีนาคอสเฉยเลยครับไม่ต้องกลับบ้านแล้วผมก็เลยเปลี่ยนใจไปช่วยเพื่อน fight เลนกลางต่อโตโรหลุดคอกมาครับเลยเก็บงานไปได้อีกหนึ่งรับเพื่อนตึงๆตรงนี้เนี่ยตั้งใจจะดันสุดต่อพอป้อมแตกปุ๊บไฮโน่แม่งก็เสนอสลอนหน้ามาชุบป้อมอีกหนึ่งทีครับแหมป้อมนี้นี่แม่งเหนียวจริงๆแต่เพื่อนเราก็ตีป้อมแตกไปอีกรอบหนึ่งฮะเราพยายามจะเล่นกันต่อหวังที่จะจบบ้านในครั้งนี้ตรงนี้เข้าสุดอีลุงตุงนางกันจัดครับผมก็ปักฉีโดนด้วยเลยเข้าไปเล่นต่อพร้อมลำ ulti ครับแต่ลำได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าพอ damage burst มันเยอะจริงๆครับเลยรีบลงตรงนี้ทีมเราก็จะดันโดนจบฝั่งนู้นให้ได้ครับขนาด creep หมดก็รอ creep wave ใหม่มาต่อครับก็ยังจะจบบ้านฝั่งนู้นให้ได้อีกแต่ว่าก็จบไม่ได้ครับเพราะเหลือตัวกันป้อมเก่งฝั่งนู้นเนี่ยคือไฮโน่ครับป้ามาที่2ที creep เราเนี่ยก็ตายห่าหมดแล้วฮะแถม creep ก็มีเลนเดียวด้วยจบยากจัดแต่เพื่อนเรามันก็ฝืนเล่นกันครับนั่นแหละครับสรุปแล้วเนี่ยก็ต้องถอยมาก่อนนะครับเพราะจบไม่ได้แล้วก็มาโซน dark กันแทนเพราะตอนนี้เนี่ย dark 15 เกิดแล้วครับโตโร่นี่โซนสุดมากครับเข้ามาเยอะเกินทีมเราก็แรงทั้งนั้นครับเลยใส่สุดคืนแล้วได้โตโร่มา1ตัวครับตรงนี้ผม flicker ไปหาไฮยาเตะอีกแล้วแต่พี่แกแม่งเอวดีครับไวจัดรอดไปได้ตรงนี้ผมก็เลยเดินโยกออกมาก่อนครับแล้วอยู่ดีพี่แกก็เดินกลับมาเฉยผมปา2ไปโดนหน้าครับเลยพุ่งไป 2-1 1ทีไม่ได้เสียดายไม่ตายฮะไม่เป็นไรครับเราก็ได้ flick ฮายามาเหมือนกันหลังจากนั้นครับผมก็พยายามจะตั้งใจดัน creep ให้สูงๆนะครับเพราะเพื่อนเรามันตี dark อยู่เราจะได้เป็นจุดสนใจล่อตีนฝั่งโดนด้วยแล้วเหมือนจะล่อตีนจริงๆครับฉี่แม่งแค้นจัดพุ่ง flicker มาใส่สุดใส่ผมเลยครับตรงนี้ยังดีมีก่อเกิดและมี ulti ครับเลยยังหนีรอดออกมาได้เคแผนล่อซื้อเราสำเร็จครับเพื่อนเราตี dark ได้หลังจากได้ dark เสร็จครับผมก็เตรียมตัวเข้าศึกใหญ่ทันทีครับตรงนี้ก่อเกิดไม่มีนะผมก็เลยขายเป็นดาบแดงแทนเลยแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นการซีซีครับเพราะ late game นี่ซีซีหนักจัดตรงนี้ตีมี่ทีมเราครับพยายามจะเปิดเล่นให้ก่อนเข้าไปตดที2ทีครับแล้วก็พยายามวิ่งออกมาแล้วก็เข้าไปตดใหม่อีกรอบครับแต่เหมือนจะตดใกล้ไปหน่อยครับตายเองครับตีมี่กูเพื่อนเข้าไม่ถึงครับเข้ายากจริงมุมนี้ สรุปแล้ว fight นั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นครับต้องถอยกันมาตั้งหลักก่อนเพราะว่าตัว roam เราตายครับเล่นยากหลังจากนั้นผ่านไปสักพักใหญ่ครับก็เหมือนจะมี team fight ตรงแถว buff ฟ้าเรานะตรงนี้ทีมมี่เราโดนไล่มาครับแล้วผมปักโดนไฮเตะด้วยพุ่งไปเอาก่อเกิดพี่แกมาได้ครับตรงนี้ผมพยายามลำยืนค้ำให้กับเพื่อนต่อนะแต่เหมือนเพื่อนจะเข้ามาเล่นยากครับผมก็เลยฟันไปแล้วก็ถอยออกมาดีกว่าครับแล้วตรงนี้ครับด้านหลังเพื่อนเราสวยจัดเก็บงานนาคอนมาได้ครับแล้วก็เก็บงานโตโร่มาได้อีกตัวครับกลายเป็นว่าฝั่งนู้นเนี่ยหายไป2เลยนะทีมเราเลยเปิด dark ต่อไม่รอช้าครับตรงนี้ทีมเราก็ได้ dark ตามระเบียบครับและไฮโนแหลมจัดตรงนี้พยายามจะเข้ามาเล่นครับแล้วทิ้งเงาไว้ตรงนี้เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวเราก็ยำต่อแต่ผมไม่สนใจครับกูจะเอาไฮยาเตะเป้าหมายเราตานี้เน้นไฮยาเตะก็พอแล้วครับไฮยาตานี้ที่สังเกตเนี่ยพี่แกนตีหนีผมอย่างเดียวเลยนะตอนนี้มาดูช็อตสำคัญช็อตนี้ครับไฮยาเตะเนี่ยมันวกกลับมากะจะเล่นกับผมนะแต่ผมเนี่ยปา2อัดหน้าโดนพี่แกเต็มๆครับตรงนี้ผมยังไม่รีบกด2เข้าไปนะรอพี่แกหลอนแล้ว flicker หรือ skill พุ่งหนีไปก่อนนะแล้วเราค่อยกด skill 2พุ่งตามไปอีกทีครับเป็นไปตามคาดครับพี่แกหลอนกด flicker หนีเราก่อนผมเลยพุ่งไปตามเก็บพี่แกแบบนิ่มๆทีมเราไม่รอช้าครับฝั่งโน้นเหลือเพียง2ตัวทีมเราเหลือ5บุกกลางต่อเลยครับตรงนี้มาคึกจัดวิ่งไปไล่ฝั่งโน้นยันในบ่อเรียบร้อยฮะชนะมาได้ครับดาวที่80ของผม โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่รอดูผมขึ้น100ดาวเนี่ยรอติดตามช่องมาเลยนะเพราะผมเนี่ยจะขึ้นไป100ดาวให้ได้นะครับรอติดตามเลยนะจะโซโล่ให้ถึงให้ได้นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งรอผลงานใหม่ผมลงได้เลยครับนั่นแหละฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ